การตรวจเยี่ยมการดำเนินงาน Thailand Zero Dropout โคราชโมเดล เด็กทุกคนต้องได้เรียน วันอังคารที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ดร.ณหทัย ทิวไผ่งาม ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ดร.กวินเกียรติ นนท์พละ พร้อมคณะ ลงพื้นที่ณโรงเรียนหนองน้ำใส ตรวจเยี่ยมพร้อมรับฟังปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษา และแนวทางการทำงานของตำบลหนองน้ำใส อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา โดยมีนายสมเกียรติ วิริยะกุลนันท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมากล่าวต้อนรับ และนางสาวกมลวรรณ กลั่นเกลี้ยง รองศึกษาธิการจังหวัดนครราชสีมา รายงานผลการดำเนินงาน Thailand Zero Dropout ในภาพรวมของจังหวัดนครราชสีมา และดร.นภาพรรณ นาดี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ รายงานผลการดำเนินงาน Thailand Zero Dropout ของสีคิ้วโมเดล ได้มีการรับฟังปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษา และแนวทางการทำงานของตำบลหนองน้ำใส พร้อมทั้งร่วมแลกเปลี่ยนแนวทางการแก้ปัญหาเด็กและเยาวชนหลุดออกจากระบบการศึกษา ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตามศักยภาพ ตามนโยบายด้านการศึกษา คือส่งเสริมให้เกิดความร่วมมือระหว่างรัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคเอกชน ในการจัดการศึกษาทุกระดับ เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที นางสาวสุภัตรานามขาว ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองน้ำใส รายงานผลการดำเนินงานมาตรการขับเคลื่อน Thailand Zero Dropout ของโรงเรียนหนองน้ำใส โดยใช้การดำเนินงาน Return Model เพื่อพาน้องกลับมาเรียนนำการเรียนไปให้น้อง ซึ่งจากเขตพื้นที่บริการ เจ็ด หมู่บ้าน โรงเรียนหนองน้ำใสพบเด็กตกหล่นทั้งสิ้นจำนวน สามสิบเก้า ราย จึงได้มีการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมบ้านเด็ก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจากการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมบ้านเด็ก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้น สรุปผลการติดตามเยี่ยมบ้านเด็กได้ดังนี้ จำนวนนักเรียนตกหล่นทั้งสิ้น สามสิบเก้า ราย ติดตามแล้ว สามสิบเก้า ราย พบว่ากลับเข้าสู่ระบบ เจ็ด ราย ไม่กลับเข้าสู่ระบบ สามสิบสอง ราย สรุปข้อมูลเด็กออกกลางคัน นักเรียนออกกลางคันทั้งสิ้น สี่ ราย ติดตามแล้ว สี่ ราย พบว่ากลับเข้าสู่ระบบ สาม ราย และไม่กลับเข้าสู่ระบบ หนึ่ง ราย เวลา สิบห้านาฬิกา ดร.ณหทัย ทิวไผ่งาม ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ดร.กวินเกียรติ นนท์พละ พร้อมคณะ และดร.นภาพรรณ นาดี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ เยี่ยมชมศูนย์ดิจิทัลชุมชนโรงเรียนหนองน้ำใส เพื่อลดช่องว่างความเหลื่อมล้ำและกรณีตัวอย่างการช่วยเหลือเด็กนอกระบบ การติดตามและช่วยเหลือเด็กหลุดออกจากนอกระบบ เพื่อให้เด็กทุกคนต้องมีที่เรียน